ทคนิคนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ดัชนีเปิดบวกในช่วงเช้าไปเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถขึ้นทะลุผ่าน 1,400 จุดขึ้นไปได้นะคะทำให้เกิดสัญญาณขายในกราฟรายวันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นในช่วงท้ายของกราฟ 60 นาทีที่ฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เราก็มองเป็นแค่ช่วงจังหวะของการ rebound นะคะ ยังไม่ใช่จุดยืนยันการฟื้นตัวนะคะแนวต้านหลักเนี่ยยังคงเป็น 1,400 จุดนะคะ แล้วก็ถ้ามีการปรับตัวลงมานะคะ ก็ยังยึดแนวรับที่ประมาณ 1,380 ถึง 1,370 นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าจะให้ดีก็ไม่ควรทำ new low นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการหลุดต่ำกว่า 1370 ก็คิดว่าให้วางจุดถอยไปก่อนสำหรับรอบนี้นะคะสำหรับ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัวศุภาลัยนะคะ ศุภาลัยนี่ EMA 25 วันทำหน้าที่เป็นแนวรับระยะสั้นอย่างแข็งแรงนะคะ ล่าสุดที่ลงมาแตะเมื่อ 2 วันก่อนนะคะ ก็ยังฟื้นตัวขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ พร้อมกับเมื่อวานนี้ก็ยกจุดต่ำสุดของวันขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากไม่หลุดต่ำกว่าบริเวณนี้นะคะ หรือประมาณ 19 บาทเนี่ยยังเก็งกำไรขึ้นตามกรอบ up trend ได้นะคะ ต้านแรก 19.8 ถัดไป 20.5 นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 18.8 ถัดมาเป็น ITD นะคะ ITD นี่ก็มีจังหวะฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ โดยการเป็นการดีดตัวปิดเหนือ EMA 75 วันขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบประมาณครึ่งปีนะคะ ขณะที่ตัวของ MACD ก็วกตัวผ่าน Zero Line ขึ้นมาด้วยนะคะ พร้อมกับ volume ที่เพิ่มจากช่วงก่อนหน้ากว่าเท่าตัวนะคะ ก็น่าจะได้เวลาของการ rebound ขึ้นนะคะ มีแนวต้านตามกรอบ trend line ประมาณ 4 บาท รับ 3 บาท 80 แล้วก็ cut loss ที่ 3 บาท 74 ตัวสุดท้ายเป็น E4L นะคะ จะเห็นการปรับตัวลงมาแต่ว่าเริ่มทรงตัวนะคะสร้างฐานได้แล้วนะคะ แล้วก็ 2 วันที่ผ่านมาเริ่มมี volume กลับเข้ามาอีกครั้งในขณะที่ราคาเนี่ยเดินหน้าเล็กน้อยนะคะ ทิศทางของเครื่องมือระยะสั้นปรับตัวดีขึ้นนะคะ ก็น่าจะได้เวลา rebound นะคะ มองแนวต้านที่ 68 สตางค์แนวรับที่ 68 สตางค์นะคะ แนวต้าน 74 ถึง 76 สตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ 66 สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิค